ไม่เล่นตลอดเลยเว้ยซึ่งแบบไม่คิดถึงหลินเลยว่าแบบหลินแม่งแบบจริงจังปะวะอะไรอย่างเงี้ย
มึงจริงจังเรื่องอะไรแดกเหล้ามึงจริงจังเหรอ
นางพ่อมึงพี่แม่งแบบไม่
มึงชี้กล้องทำไม
เฮ้ย ฟังนะหลินไม่รู้ว่าหลินแม่งแบบเป็นน้องเว้ยแต่พี่แม่งแบบ
มึงชี้กล้องทำไม แล้ว
จะเอาออกสื่อเลยนะงานนี้
กูทำอะไรมึง
มึงไม่แกล้งกูไง
กูแกล้งอะไรมึงวะ
มึงอะแกล้งกูตั้งแต่วันแรกอะพี่อ้วนอะถามผู้หญิงไม่ซีเรียสไหมกูว่าซีเรียสไหม
ซีเรียสเขาซีเรียสอยู่แล้ว
แล้วมึงแกล้งกูทำเหี้ยอะไร
โอ้พี่เขาเล่นแรงไปก็มีแค่นั้นเอง
พี่วิซีเรียสไหม
ไม่ได้ซีเรียสถ้าเราซีเรียสอะรู้สึกว่า
พอแล้วพอแล้ว
คือกูก็รู้สึกว่าอ้าวไอ้ที่ทำเป็นอย่างเงี้ยกูเล่นแรงไปมึงก็ต้องบอกกูไงมึงไม่บอกกู
ไม่พี่อธิบายแล้ว มิกเล่นแรงไป แค่นั้นเอง ก็เหมือนที่พี่อธิบายให้ฟังอ่ะ
พี่
นั่นแหละแค่นั้นเอง
วิฟังนะ มันเป็นการ เซอร์ไพรส์แล้วว่า ลินกับพี่น็อตอ้าว
ไม่
เอาพูดตรงไม่โกรธ
ไม่
เล่นได้
ไม่ถ้ามึงไม่โกรธมึงก็บอกกูแต่
กูไม่โกรธไงคือ
มึงมีอารมณ์เหมือนมึงโกรธ
ก็กูแสดงละครอยู่กู acting อยู่แบบ
ครับ เนี่ยกูก็ไม่รู้ไงกูก็ไม่รู้
ก็ตอนนี้ไม่เล่นแล้ว
แต่กูกล่าวถ้าว่ามึงบอกว่าเอ้ย
คือ ตอนนี้กูเก็บภาพได้แล้วไงก็มึงกำลังร้องไห้โอเคไง โอเคปะ
ไม่
เอาพูดตรงกูโอเคแล้วไงเอาจับมือ
เรื่องของมึงเรื่องของมึงแต่ถามว่าตรงๆ
เออไม่เอาไม่เอาพี่วิน
คือกูมองกูไม่ได้ทำไงกูว่าคือเป็นตัวกู
ก็ใช่ไงกูเป็นตัวกู
กูเล่นกับมึงเองกูก็เล่นอย่างนั้น แล้วกูก็ไม่ได้แบบ
รู้เล่นกับน้องได้เล่นกับน้องได้กับ เล่นกับน้อง
ดีกันยังอ่ะไปไป
เอา
ไม่ผม
พี่น้องไงก็ดีกันปะล่ะ
เล่นกับไม่ใช่เล่นกับน้องได้ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้
ไม่ ผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วแต่
ไม่ใช่พี่น้องดีกันปะล่ะ
มาเสียใจมัน
ฟั
เสียใจว่าแบบ
ง เล่นกับน้องได้ยังไงก็ได้คือหลินอะไม่ได้ซีเรียสแล้วหลินอะบอกสัมภาษณ์ทุกคนนะแบบว่าทำไมผู้ชายทุกคนถึงเล่นกับหลินเพราะว่าหนึ่ง
ไม่แต่จำได้แค่ช็อตนั้นแหละคือช็อตที่มานั่งคุยกันแล้วนางก็บอกว่าเนี่ยคือแบบกูเห็นเป็นน้องไงอะไรอย่างเงี้ยถ้ามึงแบบไม่ถูกใจไม่พอใจมึงก็บอกกูตรงสิอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้ากูแกล้งมึงแล้วมึงไม่ถูกมึงก็บอกกูเลยไม่ชอบมึงก็บอกอะไรอย่างเงี้ยจำได้เนี่ยนางพูดอย่างงี้จริงๆ
คืออย่างผมเนี่ยชอบแกล้งยี่หลินอยู่แล้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมไม่รู้เลยว่ายี่หลินน่ะแม่งไปเตรียมกับทุกคนว่าจะแกล้งผม ผมก็งงหลังจากเหตุการณ์แล้วผมถามทุกคนว่าเอานี่พี่รู้กันหมดเลยเหรอรู้ อ๋อฮะทำไมแบบ คือมันเซอร์ไพรส์ไงว่าแบบมึงเป็นห่าอะไรของมึงขนาดนี้